แล้วต่อไปนี้นะคะ ถ้าครูที่อยู่ในห้องนี้นะคะ ท่านไหนมีข้อสงสัยอยากสอบถามร่วมแลกเปลี่ยนนะคะ ท่านสามารถเปิดไมค์สอบถามกับเราได้เลยนะคะ สามารถเปิดไมค์สอบถามได้เลยนะคะ
ค่ะเราขอช่วงนี้เราขอแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นท่านผอ.หรือว่าเป็นคุณครูหรือว่าเป็น ทุกท่านนะคะที่เข้ามาในวันนี้เนาะมาร่วมแลกเปลี่ยนกันนะคะว่าเออ แบ่งปันกันว่าใครมีอะไรยังไงนะคะใครที่อยากจะเพิ่มเติมในส่วนไหนหรือว่า อยากจะขอคุณครูอธิบายเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราสามารถที่จะที่จะร่วมแลกเปลี่ยนกันได้นะคะเพราะว่าเวทีนี้ไม่มีไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะเราสามารถที่จะร่วม ร่วมแลกเปลี่ยนกันได้เลยนะคะเพราะว่าเรามีเวลาเหลือเฟือนะคะวันนี้เนาะ ค่ะเห็นว่า
ค่ะ
ใช่ค่ะ
คุณครูแนนนี่มีมีมีประเด็นร่วมแลกเปลี่ยนนะคะ ค่ะ
ค่ะเรียนเชิญค่ะคุณแนนนี่
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะครูล่า สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ อ่า หลังจากที่อ่าฟังเรื่องของครูล่าไปแล้วนะคะ ก็เจอประเด็นที่อ่าดูเหมือนว่าว่าจะคล้ายกับของโรงเรียนบ้านประดาวนะคะ ในบางส่วนก็คือในส่วนของอ่ากิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้นะคะ ก็จะคล้ายๆกับกิจกรรม Maker Space ของเราที่เราก็จะฝึกให้เด็กๆเนี่ยได้อ่ามีการวางแผนแล้วก็ออกแบบอ่า ผลงานต่างๆนะคะ ซึ่งในช่วงของ อ่าการที่เด็กๆได้สร้างสรรค์ผลงานเนี่ยเขาอาจจะได้ตัว K ตัว S ตัว A ไปในตัว ซึ่งสามตัวนี้ค่ะ เขาก็จะล้อมรวมกันนะคะ ถักร้อยกันกลายเป็นสมรรถนะที่สำคัญของผู้เรียนนะคะ ซึ่งในระหว่างที่เด็กทำกิจกรรมเนี่ย เขาก็จะได้นะคะ ความรู้ต่างๆนานาที่สอดแทรกอยู่ในเรื่องเรื่องนั้น อย่างเช่น ในช่วงเวลาที่เขาทำม้าก้านกล้วยเนี่ย เขาก็จะต้องมีการศึกษาแล้วค่ะว่าวิธีการใช้มีดทำอย่างไรนะคะ เรื่อง ต่างๆที่เขาจะเอามาประกอบเนี่ย ก็คือมันจะเป็นความรู้ที่เขาจะได้ไปในตัว แล้วก็จะได้ทักษะในเรื่องต่างๆนะคะ อย่างเช่นทักษะการคิดเนี่ย คุณครูล่าใส่เป็นทักษะการคิด ซึ่งจริงๆการคิดเนี่ย อย่างที่อาจารย์ทิศนาท่านได้แนะนำได้ได้บอกมาก่อนหน้านั้นนะคะ การคิดก็จะมีหลายแบบ การคิดแบบไหนนะคะ การคิด คิดลึกคิดขั้นสูงอะไรประมาณนี้ ซึ่งการคิดของเด็กแต่ละช่วงช่วงวัยเนี่ยก็จะมีความต่างกันนะคะ การสื่อสารก็เช่นกันนะคะ ซึ่งอันเนี้ยก็ เราจะมองเห็นถึงพัฒนาการของเด็กเนาะที่มันมีความอ่าอัพอัปเกรดนะเหมือนกับเพิ่มระดับ skill ของเขาเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ค่ะก็โรงเรียนบ้านปะดาวของเราเนี่ยก็จะมองเห็นเช่นกันนะคะ ถึงความเปลี่ยนแปลงของนักเรียน ซึ่งแรกๆเนี่ยอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเจน แต่พอเขาเริ่มทำไปเรื่อยๆ เริ่มสะสมไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะเริ่มมองเห็นว่าเด็กเนี่ยเขามีการเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็อีกอันนึงที่ ทางโรงเรียนบ้านปลาดาวเรามีเนี่ยเรามีการที่จะนำตัว K เนี้ยไปประสานนะคะหลอมรวมกลายเป็น คะแนนที่จะเอาไปใช้บูรณาการร่วมกับวิชาที่เราใช้สอนเพราะว่าของโรงเรียนเราเนี่ยยังมีวิชาหลักที่ ที่จะต้องเป็นเขาเรียกว่าสาระที่เป็นคอนเทนต์เพื่อที่จะนำไป เป็นความรู้พื้นฐานเพื่อที่จะเอาไปใช้กับกิจกรรมเหล่านี้อยู่ก็เลยสามารถนำพวกมาตรฐานพวกนี้ไปประกอบกันได้นะคะก็ทางโรงเรียนพร้าวบูรพาค่ะมีมีไหมคะที่เราจะนำตัว วัตถุประสงค์การเรียนรู้เหล่านี้ค่ะเข้าไปประสานกับวิชาที่คุณครูสอน มีไหมคะ ครูล่า
จริงๆคำถามของคุณครูแนนนี่เนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่พี่อยากจะเรียนถามท่านผอ.พอดีนะคะว่าเออตรงนี้ท่านผอ.อาจจะอาจจะให้คำตอบได้ค่อนข้างที่ชัดเจนนะคะว่า ในการทำหลักสูตรของท่านผอ.ในการในการที่ท่านผอ.เปลี่ยนแปลงหลักสูตร หรือว่าปรับหลักสูตรเนี่ยมามาใช้นวัตกรรมของตนเองซึ่งซึ่งใช้ five step เนี่ยอยากทราบว่าในอนาคตอะค่ะอาจารย์คะเพราะว่าตอนนี้นี่ของอาจารย์ ใช้ในของกิจกรรมเพิ่มลดเวลาเรียนเพิ่มเวลาเรียนรู้ใช่ไหมคะอยากจะอยากจะเรียนถามอะค่ะว่าอาจารย์มีแนวโน้มหรือว่ามี plan ที่จะเอา five step เนี่ยเข้าไป จัดในหลักสูตรของของขั้นพื้นฐานหรือว่าหลักสูตรของโรงเรียนในในวิชาหลักบ้างไหมคะ
ครับ <laughs> ก็ ตอนนี้เนี่ยนะครับในแต่ละรายวิชาเนี่ยเรา ไปเก็บ ก็คือคะแนนในส่วนของกิจกรรม ตัว หลักสูตรอิงสมรรถนะเนี่ยเราไปเก็บเป็นคะแนนเสริม ในรายวิชาหลักนะครับ ตรงนี้เนี่ยต้องมันจะมีไปแทรกอยู่ใน คำอธิบายรายวิชาของแต่ละวิชา ในแต่ละช่วงแต่ละระดับชั้นอยู่แล้วครับเพียงแต่ว่า ในแผนการจัดการเรียนรู้นะครับใน รายวิชาพื้นฐานทุกรายวิชาเนี่ยเรายังไม่ได้เอา five step ไปเชื่อมนะครับอาจจะ ด้วยเหตุผลที่ว่าคุณครู ตอนนี้ต้องรับผิดชอบนะครับในการสอน หลายๆระดับชั้นอย่างเช่นคุณครูจิรนันท์ที่นำเสนอวันนี้เนี่ยก็สอนวิทยาศาสตร์ตั้งแต่ชั้นป สี่ ถึงม สาม ถ้าเราเอาไปแทรกทุกรายวิชาต้องเป็นภาระหนักขึ้นมาอย่างแน่นอนครับดังนั้นเราต้องทำตัว หลักสูตรอิงสมรรถนะตรงนี้ให้สำเร็จ แล้วจากนั้นก็ต้องค่อยๆพัฒนาไปทีละขั้นครับ เพราะว่าคุณครูเราสอนหลายรายวิชาหลายระดับชั้นก็จะมีปัญหาตรงนี้นิดหนึ่งนะครับแต่สำคัญสุดคือคุณครูได้มีความเข้าใจนะครับคุณครูทุกทุกท่านมีความเข้าใจในกิจกรรมตรงนี้ในอนาคตก็ง่ายต่อการที่จะนำไปใช้ได้นะครับแล้วก็ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนก็ได้อาสาเข้าไปเป็น นำร่องการใช้หลักสูตรช่วงชั้นที่หนึ่งป หนึ่งถึงป สาม นะครับหลักสูตรฐานสมรรถนะของสวท นะครับก็คงจะได้ไปร่วม การ ทดลองใช้แล้วรวมถึงกระบวนการวิจัยด้วยนะครับ คิดว่าช่วงชั้นอื่นๆก็คงจะติดตามไปในอนาคตครับ ท่านผอครับ
อ๋อค่ะก็ในอนาคตเราก็อาจจะเห็นพร้าวบูรพาอีกโรงหนึ่งนะคะที่สามารถที่จะเอานวัตกรรมของตนเองเนี่ยหลังจากที่จัด จัดเอาไปจัดในกิจกรรม กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลาเรียนรู้เนี่ยก็อาจจะนำไปใช้ใน
ในวิชาหลัก
วิชาหลักได้นะคะอย่างของบ้านปลาดาวตอนนี้เราก็เราทดลองใช้ก่อนค่ะอาจารย์
ใช่ ค่ะอย่าง
เราทดลองใช้ประมาณสองปีนะคะในเรื่องของ Maker Space แล้วก็ พี บี แอล หลังจากนั้นเนี่ยเราเห็นว่าเออเด็กมีการพัฒนาค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็เขาสามารถที่จะเป็นเจ้าของการเรียนรู้ด้วยตนเองแล้วก็มีทักษะต่างๆซึ่งนำไปสู่สมรรถนะของตนเองด้วยนะคะแล้วก็เราก็เลยเอามาปรับเป็นหลักสูตรของบ้านปลาดาวแล้วก็ของเราตอนนี้เราค่อนข้างโชคดีหน่อยเราได้รับอนุมัติจากคณะกรรมการขับเคลื่อนเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ก็ในอนาคตเราก็อาจจะร่วมแลกเปลี่ยนหรือว่าร่วมกันเติมเต็มในส่วนที่หลักสูตรของพร้าวบูรพากับบ้านปลาดาวอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ก็อาจจะแบบเออ
ครับยินดีมากเลยครับ
ค่ะ
ได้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 เข้ามาทำงานร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าอยากอยากได้ข้อแนะนำนะคะก็ติดต่อคุณแนนนี่มาได้ค่ะพอดีว่าคุณแนนนี่ก็เริ่มนำกระบวนการกระบวนการ STEAM Design Process ของโรงเรียนนะคะไปใช้ในในวิชาหลักนะคะเพื่อที่เกิดการต่อยอดก็คือเราสามารถนำกระบวนการ five step เนี่ยไปใช้ในวิชาหลักที่คุณครูสอนได้เลยนะคะคือมันเหมือนว่ามันเป็นการบูรณาการร่วมกันจริงๆมันก็ แยกออกคือประสานกันกลายเป็นอันเดียวกันแล้วค่ะท่านผอเราสามารถนำไปใช้บูรณาการในวิชานั้นๆได้เลยค่ะ
โอเคเลยครับ
ค่ะมีท่านอื่นผอจากโรงเรียนท่านอื่นหรือว่าท่านสนหรือผู้เชี่ยวชาญอยากแลกเปลี่ยนเพิ่มเติมไหมคะตอนนี้เราอยากให้ทุกท่านร่วมแลกเปลี่ยนนะคะเพื่อให้มีความเข้มข้นของ หัวข้อในวันนี้นะคะท่านสามารถเปิดไมค์แล้วก็แลกเปลี่ยนกับเราได้เลยนะคะ
ก็วันนี้ก็ ค่อนข้างที่จะเข้มข้นมากทีเดียวนะคะแล้วก็หลักสูตรของพร้าวบูรพาเนี่ย ใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะคะในการที่จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็ออกมาแบบเป็นเป็นส่วนที่สำคัญที่จะช่วยให้โรงเรียนหลายๆโรงนะคะได้เข้ามา ศึกษาเรียนรู้นะคะท่านทุกท่านสามารถที่จะติดต่อท่านผอ.ประทินได้นะคะถ้าสนใจในการเรียนรู้ five step นะคะ
ค่ะ สำหรับโรงเรียนพร้าวบูรพานะคะวันนี้ได้มาแชร์นำข้อมูลมาแลกเปลี่ยนกับเราซึ่งน่าสนใจมากเลยนะคะ มีครูล่านะคะมีคำถามที่เป็น เป็นแนวเป็นหลักในการถามเป็นใช้คำถามในการสอบถามเด็กหลายคำถามมากซึ่งคิดว่าคุณครูหลายท่านในที่นี้จะสามารถนำไปใช้กับเด็กของตัวเองได้นะคะแล้วก็มีการแชร์ถึงการสอนเด็กเล็กนะคะ เด็กอนุบาลขึ้นมาป หนึ่ง เราต้องใส่ความรู้ยังไงต้องมีการสอนยังไงต้องมีเทคนิคยังไงซึ่งวันนี้ครูล่าได้มาร่วมแชร์กับเรานะคะ
ครูล่าค่ะเอ่อเรียนถามเรียนเรียนเรียนอย่างนี้อีกอีกนิดนึงนะคะว่าจะสอบถามครูล่าว่าการที่ครูล่าใช้เทคนิคยังไงคะว่า ในการที่เด็ก ในในช่วงที่เด็กเปลี่ยนผ่านนะคะมันมันค่อนข้างที่จะสำคัญมากนะคะว่าจากเด็กอนุบาลเข้ามาป หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าครูล่ามีเทคนิคยังไงในการที่จะช่วยเหลือเด็กๆนะคะว่าให้เขาได้ได้ ได้เข้ามาบูรณาการหรือว่าเข้ามาจูนด้วยกันเนี่ยค่ะในทำในการทำกิจกรรมเนี่ยค่ะเพื่อที่จะให้เขาได้เรียนรู้ร่วมกันได้
ค่ะ ในเรื่องของการที่เราในในที่ว่าเด็กเนี่ยมันจะเข้ามาเรียนรู้ร่วมกันได้เนี่ยบทบาทของครู เป็นบทบาทสำคัญ แล้วเด็กอนุบาลสู่ชั้นป หนึ่งนะคะคุณครูต้องให้เขาเกิดความไว้วางใจ เพราะฉะนั้นการที่เราจะให้ความไว้วางใจ คือเราต้องรับฟังเขา รับฟังเด็กนะคะอย่างเวลา เราถามคำถามไป ถ้าเด็กเขา ไม่ตอบ ไม่กล้าตอบคุณครูก็ไม่เป็นไรลูกตอบมา ผิดถูกไม่เป็นไร แล้วมันก็จะมีนะคะในในใน ในห้องเรียนน่ะถ้าเวลาเด็กเขาพูด เด็กเขาตอบมาเด็กบางคนน่ะกล้าตอบตอบมาเสร็จแล้วมันไม่ใช่ไม่ใช่เด็กๆก็จะหัวเราะ คุณครูก็จะต้องเป็นคนที่คอยบอกว่าไม่ไม่หัวเราะใส่เพื่อนนะลูก คุณครูว่าเยี่ยมมากเลยที่หนูเนี่ยคิด แล้วก็ตอบคำถามคุณครูมา เพราะฉะนั้นไอ้ไอ้ตรงเนี้ย ตัวเองคิดว่ามันมันเป็นบทบาทสำคัญที่ที่ครูเราต้องยอมรับฟัง ถึงแม้ว่ามันจะผิดเราก็ต้องรับ ทีนี้พอสุดท้ายแล้วเขามาถึงคำตอบที่มันถูกต้องแล้วอ่ะเขาก็จะอ๋อคนเดียวเลยว่าอ๋อที่จริงมันก็เป็นอย่างนี้นี่เองแล้วอีกบทบาทหนึ่งก็คือการช่วยเหลือเด็ก ในในห้องเรียนของคุณครูจะมีการบันทึกความดีด้วย ให้เด็กก็บอกว่าหนูตั้งเป้าเลยวันนี้หนูอยากจะไปทำความดีอะไรกับคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านคุณครูก็จะเอาแบบบันทึกให้ไป และเด็กในในบันทึกความดีของคุณครูเนี่ยจะมีการวาด แล้วก็เขียนบรรยายว่าเขาทำอะไร ง่ายๆตรงนี้เนี่ย เอ่อเด็กบางคนไปทำ แต่ ไม่ได้อะไรมาเลย คุณครูก็จะถามว่าอ้าวทำไมไม่บันทึกล่ะครับ ผมบันทึกไม่เป็นครับครู อ่าผมไปทำอะไรช่วยแม่ถอนหญ้าครับ อ่าถ้าช่วยแม่ถอนหญ้าอ่ะผมวาดสิผมอยู่ตรงไหน แม่ทำอะไรอยู่อย่างเงี้ย ผมถอนหญ้า ผมช่วยแม่ถอนหญ้าใช่ไหมลูกคุณครูก็จะเขียนนำให้ อ่ะผมเขียนอย่างนี้นะลูก อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือบทบาทที่ที่คุณครูเจอแล้วก็เข้าไปช่วยเข้าไปช่วยเด็กเพราะนั้นพอเราช่วยเขาเขาเกิดความไว้วางใจไอ้สิ่งที่ตรงนี้แหละเราจะคุ้นเคยกับเราเขาก็จะอยู่ร่วมกันได้ค่ะ
ถือว่าเป็นเทคนิคที่ที่ดีเลยนะคะ เทคนิคที่สำคัญก็คือความไว้เนื้อเชื่อใจเนาะถ้าเด็กๆเขาเชื่อใจเราเขาไว้ใจเราการทุกอย่างมันก็จะเป็นไปได้ง่ายนะคะ
เอ่อเอ่อสิ่งสิ่งที่ผมได้เรียนรู้นะครับจากโรงเรียนพระบูรพานะครับก็คือ เอ่อวิธีการจัดการเรียนรู้ซึ่งอันเนี้ยคิดว่าโรงเรียนหลายๆแห่งที่เป็นเด็กชาติพันธุ์เนี่ยนะครับ ประสบมากๆเลยนะครับเช่นเรื่องของเอ่อ เผ่านี้ไม่ถูกกับเผ่านี้นะครับแล้วก็เรื่องของการรู้สึกว่าพูดภาษาไทยบางทีเป็นเรื่องขำขันในกลุ่มเพื่อนนะครับเพื่อนพูดปุ๊บตัวเองก็ไม่พูดนะครับแต่ตัวเองขำเพื่อนแต่ตัวเองก็ไม่พูดเอาไปเอามาเหมือนห้องห้องเรียนก็ไม่มีใครกล้าพูดนะครับก็จากที่ครูเล่ามาเนี่ยคิดว่าวิธีการที่ครูใช้เนี่ยน่าจะเป็น รูปแบบที่หลายคนเนี่ยสามารถดึงไปใช้ได้นะครับเมื่อก่อนอยู่ที่บ้านประดาวก็แอบแอบมีประสบการณ์ คล้ายๆแบบนี้เหมือนกันนะครับแต่ว่าตอนนั้นก็ เราไม่ได้เคยเจอนะครับวันนี้ก็เข้าใจรายละเอียดแล้วก็รู้ว่าอ๋อเออถ้าถ้าเกิดว่าคราวหน้าเราเจอเนี่ยเราเราน่าจะใช้วิธีการแบบนี้ได้เหมือนกันครับ
อ่าเดี๋ยวจะลองมีคำถามนะคะ เอ่ออยากให้คุณครู เอ่อ ร่วมแชร์ประสบการณ์ก็ได้ค่ะท่านไหนไม่มีคำถามอยากจะแชร์ประสบการณ์กับห้องเรียนของเราในวันนี้ก็ได้นะคะสามารถเปิดไมค์พูดคุยกันได้เลยนะคะตอนนี้สน.เปิดกล้องแล้วนะคะเรียนเชิญท่านสน.เลยค่ะ สน.สิริพรค่ะเรียนเชิญค่ะท่าน
อ่าสวัสดีค่ะพอดีเพิ่งเพิ่งเข้ามาเมื่อสักครู่อะค่ะอ่าในประเด็นเมื่อกี้พอดีไม่ได้รับฟังเดี๋ยวขออ่าให้ให้ จะให้สะท้อนในเรื่องของที่เข้าไปช่วยโรงเรียนหรือว่ายังไงคะ
ค่ะยินดีค่ะ
โอเคเนาะค่ะก็ในในในส่วนของอ่าทางสำนักงานเขตอะค่ะก็จะลงเข้าไปไปช่วยในส่วนของเรื่องอ่าในในส่วนของการสนับสนุนช่วยเหลือในอ่าช่วยเหลือแนะนำในเรื่องของการจัดทำหลักสูตรของ ของโรงเรียนพร้าวบูรพาค่ะที่เพราะว่าโรงเรียนพร้าวบูรพาอยู่ในนำร่องด้วยเนาะแล้วก็จะ ในเรื่องของกระบวนการจัดการเรียนการสอนด้วยค่ะ ที่จะร่วมกับทางอ่ามหาลัยมชด้วยค่ะค่ะ
นะคะเดี๋ยวสักครู่นะคะจะเป็นช่วงเวลาที่ตอนนี้ทุกคนรอคอยแล้วนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ท่านผู้ทรงของเรานะคะจะมาร่วมแลกเปลี่ยนเติมเต็มในประเด็นหัวข้อของเราในวันนี้นะคะซึ่งเมื่อวานในการซ้อมท่านผอ.ประทินบอกว่าเป็นโอกาสดีอย่างยิ่งเลยที่วันนี้นะคะมีผู้เชี่ยวชาญหลายๆท่านเลยนะคะมาร่วมเติมเต็มนะคะและได้ร่วมวิพากษ์หลักสูตรของทางโรงเรียนเพื่อทางโรงเรียนพระบุรพาเองนะคะจะนำไปปรับพัฒนานะคะ